สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับล่าสุดนะครับมีประเด็นแล้วก็มีความเคลื่อนไหวจากบอสบอย นะครับในเรื่องของ การลงนะครับจาก หมอลำใจเกินร้อยของพงษ์ลำเพลินพิธีกรนะครับแล้วก็นางเอกต่ายสุวนันท์ล่าสุดก่อนที่บอสบอยจะขึ้นเครื่องนะครับก็มีแฟนคลับสอบถามในเรื่องประเด็นนี้นะครับบอสบอยก็เลยพยายามที่อยากจะให้จบนะครับ ในเรื่องประเด็นนี้นะครับแต่ก่อนจะจบนะครับบอสบอยก็ทิ้งท้ายไว้เหมือนกันนะครับว่า ไม่อยากที่จะให้พูดยาวต่อเนื่องนะครับถ้าไม่หยุดนะครับพยายามที่จะพูดถึงฝั่งนู้นแหละว่าถ้าไม่หยุดก็มีนะครับมีหลักฐานมีอะไรที่เชิงที่บอกเลยว่าไม่ดีนะครับมีแชทมีอะไรต่างๆนะครับไว้เป็นหลักฐาน ในพฤติกรรมนะครับแต่บอสบอยก็อยากที่จะให้จบนั่นแหละนะครับเพราะมันก็ไม่ได้มีผลดีอะไร แล้วก็มันไม่ได้มีผล อะไรกับวงด้วยแหละนะครับเพราะว่าการลงก็คือลงไปก็อยากให้มันจบไปนะครับแต่หลายคนก็อยากจะทราบนะครับดังนั้นบอสบอยก็เลยพูดในประเด็นนี้เพียงเล็กน้อยนะครับไปฟังจากบอสบอยนะครับ
เรื่องของ เรื่องที่มันผ่านไปแล้วเราไม่พูดถึงนะ จริงๆผมบ่อยากพูดถึงเลยแต่ผมเห็นแบบเมื่อวานก็มีการเคลื่อนไหวในประเด็นที่ทุกคนกำลังเนี่ยแต่คือผมไม่อยากพูดถึงเลยเพราะว่ามันอย่างกับวงเรามันเป็นเรื่องเล็กน้อยมันบ่ได้มีผลกระทบอย่างคนที่น้องที่ออกไปเขาก็คงไม่ได้มีผลกระทบอะไรหรอกเพราะว่าคือทุกคนเขาต้องมีชีวิตของตัวเองแล้วเขาก็คงสิมีวิธีการที่จะจัดการชีวิตของเขาแล้วในส่วนที่เขาออกไปก่อนหรืออันเนี้ย ถูกต้องไม่ถูกต้องอันนั้นมันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเขาแล้วก็ของคนที่มอง ถ้ามองเขามองว่ามันบ่เป็นอย่างมันก็บ่เป็นอย่างถ้าเขามองว่าผิดมันก็ผิดฉะนั้นจริงๆคือมันผ่านไปแล้วนะครับผมเนี่ยแทบจะบ่ได้บอกถึงเลยคือเราไม่ต้องเข้ามาในคอมเมนต์หรอก เราคอมเมนต์ในสิ่งที่มัน อยู่ในตอนนี้แล้วก็สิ่งที่มันเราจะเดินไปข้างหน้าดีกว่า นะครับ ใช่ครับวันใหม่เราพูดเรื่องใหม่นะจริงๆแล้วมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับเราเลยเราก็ มันก็ผ่านมาแล้วแหมจริงๆผ่านมาหลายวันด้วยซ้ำนะ ผ่านมาหลายมือด้วยซ้ำผมก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลย ผมก็ยังไม่ได้ไปบอกอหย่างเลย นะครับแล้วก็เชื่อว่า ทุกๆคนเนี่ย ทุกๆคนที่เป็นผู้ใหญ่พอหรือ ที่มี ที่เจริญพอทางด้านความคิดและจิตใจเนี่ย ก็คงสิ พิจารณาได้แต่มันไม่ใช่เรื่องสำคัญที่เราจะมาพูดกันบ่อย แค่เฮาคิดในใจว่ามันสิเป็นยังไงนั่นว่ามันคืออะไรอ่ะเอาอาวุธที่ภาวะเอา คุณวุฒิเอาวัยวุฒิหรือเอา หลักของความเป็นจริงมาคิดมาตกตะกอนในใจแล้วเราเอาน่าจะมองออกว่ามันคืออะไร ก็คือตอบกับตัวเองแล้วก็พอเขาก็บ่ต้องไปคอมเมนต์บ่ต้องไปอีหยังดอก ความคิดของน้องบอยเกินอายุผมว่ามันไม่เกินหรอก มันบ่เกินดอกอายุบอยกับ36 37แล้วมันคนรุ่นนี้มันน่าจะคิดได้แล้ว คนรุ่นคือคนรุ่น25ขึ้นมา30 35เนี่ยมันน่าจะคิด ได้แล้วนะครับ บางทีถ้าเราคิดไม่ได้แล้วเราพูดออกไปเนี่ย คิดไม่ได้แล้วมันเราพูดออกไปเนี่ยมันก็บ่งบอกถึงวุฒิภาวะนะสักวันหนึ่งเราถ้าเราเจอกับตัวเองเนี่ยเรื่องอะไรต่างๆก็แล้วแต่แหละเรื่องในสังคมที่เราเห็นผ่านหูผ่านตาแล้วเราคิดไม่ได้แล้วเราแสดงความคิดเห็นไปแล้วมันไม่ถูกกับบางที่มันอาจจะ มันอาจเรื่องพวกนี้มันอาจจะ หมุนไปเกิดกับเราก็ได้อันนี้มัน ฉะนั้นเราคิดดีๆถ้าเราคิดไม่ได้เราก็ไม่ต้อง เขาคิดบ่ได้เขาก็บ่ต้องคอมเมนต์เขาคิดบ่ได้เขาก็บ่ต้องเว้า เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยคือผม เนี่ยแหละก็คือจังผมเว้าคือมันไม่ได้มีอะไรคือ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่สายการบินแอร์เอเชียในเที่ยวบินที่ FD 3374 FD 3374พร้อมแล้วที่จะเดินทางไปยังท่าอากาศยานอุบลราชธานีณประตูทางออกหมายเลข
มันก็ผ่านมาหลายวันแล้วแล้ววง ก็แก้ปัญหาได้แล้ว นะครับ ส่วนเขาเราก็ไม่ได้ห่วงเพราะว่า เขาก็มีศักยภาพพอที่เขาจะ เดินหน้าใช้ชีวิตคือสิ่งที่มัน
36เพื่อความสะดวกแก่ผู้โดยสารสายการบินจะทำการเรียกขึ้นเครื่องตามโซนที่นั่งซึ่งระบุอยู่บนบัตรที่นั่งของท่าน
ตอนนี้ คือผมไปเห็นคอมเมนต์
โดยเริ่มจากโซนที่
ใน
1 โซนที่
ต่างๆที่เป็นคอมเมนต์มาเนาะ
2 และโซนที่ 3 ตามลำดับค่ะ ในขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารในโซนที่
คือผมบ่อยากให้
1 Premium Flex และ Hot Seat ผู้โดยสารที่ถือบัตรเครดิตเรียนเชิญทำประเทศขึ้นเครื่องได้ก่อนค่ะ
มา สาดเสียกับ วงเพราะว่าวงบ่ได้มีอย่าง
เพื่อความสะดวกในการตรวจบัตรที่นั่งกรุณาเตรียมบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทาง
ไม่ให้มีลับหลังโดยเฉพาะตัวของ
โดยเปิดหน้าที่ดูภาพบนบัตรที่นั่งแสดงแก่เจ้าหน้าที่และแสดงบัตรแก่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
ศิลปินที่ออกไปเองนะครับเราออกมาหน้าด้านหน้าเราบอกว่าขอโทษใช่ไหมมันก็คือขอโทษ
เอเชียใส่ใจมากกว่าที่เห็นเพราะทุกคนคือคนสำคัญของคุณค่ะ
ก็คือขอโทษก็คือขอโทษแหละแต่ลับหลังอ่ะ
Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to Air Flight FD 3374 FD 3374
คือเราอย่าไปทับถมลบหลู่ดูหมิ่น อย่าบอกว่าไม่มีนะเพราะว่า
bound for อุบลราชธานี Airport.
มีแชทแต่ ว่า
Is ready for boarding at gate number 36.
พี่เอาโหสีแล้วพี่ก็จะ ไม่เอามาให้
We boarding aircraft by zone number which can be found your boarding pass.
ใครดูใคร เห็น นอกจากว่า มันจะไม่จบ
We board passenger zone 1 first, followed by zone 2 and finally zone 3.
จริงๆแล้ว พี่อยากจะบอกว่า นิ่งเพราะว่าพี่ไม่ได้มีอะไร
At this time, we would like to invite passenger in zone 1, Premium Flex and Hot Seat to board first.
ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน ใช้ชีวิตของตัวเองไป
Please have your passport with the photograph page open in boarding pass ready for inspection by Staff and cabin crew Asia.
นะครับมัน ไม่มีอะไร
Thank you.
ส่วนแฟนคลับก็ต้อง ถึงแนะนำ อาจสิแนะนำน้องในทางที่ บ่รู้ว่าสิแนะนำน้องจังไดเฮาก็ควรอยู่ซื่อๆแต่ว่าบ่ควรที่สิ ดันทุลังไปในสิ่งที่ ความเป็นจริงแล้วมันบ่แม่นจังซี่แหม ผมเองคอมเมนต์หาละคนเป็นหนวดครูเป็นอาจารย์โอ้ยเนาะผมก็เข้าไปส่องเฟซอยู่เดะบางคนคอมเมนต์ ก็ เอา
และนี่คือการเคลื่อนไหวล่าสุดของบอสบอยนะครับกับประเด็นที่เกิดขึ้นที่ทุกคนคอยติดตามนะครับ ทุกคนก็คงได้ยินนะครับจากแจ็คกี้นะครับจากนิทานต่างๆหรือว่าจากโพสต์ต่างๆของทุกคนในวงนะครับในเรื่องราวต่างๆก็ถ้าเปรียบเทียบจริงๆแล้วนะครับการขึ้นการลงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของทุกๆคนนั่นแหละทุกๆวงแต่มันก็แปลกตรงที่ว่านะครับขออนุญาตแล้วกันแปลกตรงที่ว่า นะครับคนทุกคนในวงเนี่ยไปดูเลยทั้งไลฟ์สดนะครับไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังคนที่ทำงานด้านเวทีหรือว่าทำงานอะไรต่างๆในวงก็จะพูดเป็นในทำนองเดียวกันหมดนะครับพูดไปในทำนองเดียวกันหมดนะครับอันนี้ก็ลองพิจารณาวิจารณญาณเอาแล้วกันว่าการที่ทุกคนในวงเนี่ย นะครับแทบจะทุกส่วนเนี่ยพูดไปในแนวทางเดียวกันเนี่ย นะครับความน่าเชื่อถือเนี่ย มันน่าจะอยู่ฝั่งไหนนะครับถ้าเราเป็นคนนอกเนี่ยเอาอย่างเราเป็นคนนอกเนี่ย นะครับแอดมินหรือว่าแฟนคลับเนี่ยเป็นคนนอกเนี่ย ก็ฟังฝั่งนู้นฝั่งนี้ฟังคนนั้นคนนี้นะครับฟังหลายๆคนแล้วลองมาจับประเด็นดูนะครับก็ อย่างในส่วนตัวแอดมินก็มองว่าฟังจาก คนรอบนอกเนี่ยหรือว่าฟังจากคนรอบในเนี่ยคนที่อยู่ในวงเนี่ย นะครับก็พูดเป็นในเสียงเดียวกันนะครับ ว่าไปแนวทางไหนทำไมเหตุการณ์แบบนี้มันถึงเกิดขึ้นมันมีที่มาแบบไหนอย่างไรนะครับก็อยากจะให้ทุกคนพิจารณาดูแล้วกันนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานใจเกินร้อยนะครับบอสบอยก็สุดท้ายก็ฝากว่านะครับถ้าน้องไปก็อยากที่จะไปทำหน้าที่ของตัวเองก็มีความสามารถแล้วแต่ก็สุดท้ายก็อย่าไป ทับถมนะครับมีอะไรก็อย่าไปพูดลับหลังให้กับวงในทางที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าบอสก็ย้ำชัดว่ามันมีหลักฐานนะครับมันมีข้อความที่ปรากฏอยู่นะครับดังนั้นก็อยากที่จะให้เงียบให้จบเป็นดีที่สุดนะครับแฟนคลับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามานะครับกับการเคลื่อนไหวล่าสุดของบอสบอยแล้วก็อีกหลายๆคนช่วงนี้น่าติดตามนะครับ